โอ้โหเป็นไงคุณธีรเดช
หมัดเสียวอะ
ดิฉันเจอแบบนี้ไปวิ่งหนีนะคะ
ครับ
ในช่วงเริ่มฤดูฝนแบบนี้ค่ะแม้ว่าจะเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดแต่ว่าส่งผลดีให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองบัวตำบลปลาปากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะคะเขามีอาชีพเสี่ยงอันตรายเลี้ยงต่อหัวเสือขายค่ะสร้างรายได้ในช่วงฤดูฝนก็จะเลี้ยงกันแบบนี้แล้วก็ขายยาวไปถึงช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะได้สักประมาณ 3-4 เดือนด้วยกันแล้วก็ทำกันทั้งหมู่บ้าน
ครับ
คือหมู่บ้านนี้เนี่ยสืบทอดอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้านล่าต่อหัวเสือนำรังมาเลี้ยงให้โตใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนก่อนจะนำผลผลิตลูกต่อส่งขายนะคะเขาขายเป็นรังรังละประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทค่ะ
ภูมิปัญญาของชาวบ้านก็ใช้เหยื่อล่อนะครับ เพื่อ เหยื่อก็จะเป็นพวกตั๊กแตนเนื้อหมูหรือว่า เนื้อสัตว์หรือว่าปลาแม่ต่อนะครับ เราต้องออกไปตามป่าตาม ป่าหญ้าหรือว่าตามป่าไม้นะครับ เพื่อให้เห็นแม่ต่อแม่ต่อมันจะตอมดอกไม้หรือว่าตอมเกสรนะครับ เกสรดอกไม้นะครับ ก็เราเห็นเราก็ใช้เหยื่อ ไปให้ ต่อได้สัมผัสแล้วก็จับต่อลงมาเราก็มาตั้งไว้แล้วก็ ให้ต่อนำเหยื่อนี้ไปหารังมันนะครับ ก็ใช้เวลาเลี้ยงก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ที่สามารถเก็บเกี่ยวรังได้นะ
นี่คือเซียนล่าต่อหัวเสือนะฮะ
เชื่อค่ะดูจากวิธีการที่เขาเล่าเมื่อสักครู่นี้ไม่ง่ายนะคะ
ครับ เผยเคล็ดลับเลยนะฮะเอามาบอกกันเผื่อว่าใครสนใจอยากจะไปประกอบอาชีพแบบนี้ อบต.ปาปากส่งเสริมให้มีการจัดงานเทศกาลต่อหัวเสือด้วยนะครับเพื่อส่งเสริมการตลาด ส่งเสริมการท่องเที่ยวมาหลายปีครับก็ทำให้เป็นที่รู้จักแล้วก็มีลูกค้ามารับซื้อตลอดเลยนะเขาทำการตลาดด้วยนะก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการเลี้ยงต่อหัวเสือเป็นอาชีพเสริม ในช่วงของฤดูการทำนาครับ ราคาตกลังละประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทตามขนาดครับ ก็สร้างรายได้กับชาวบ้านครัวเรือนละ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือนเลยนะในช่วงฤดูทำนาแล้วแต่คนที่ว่ามีความชำนาญหาได้มากก็มีรายได้มาก ชาวบ้านเขาคิดค้นวิธีเพื่อลดการสูญพันธุ์ก็เลยประดิษฐ์ชุดป้องกันต่อหัวเสือขึ้นมาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อเข้าไปล้วงเอารังต่อเก็บผลผลิตออกมาเนี่ยนะครับ
บางส่วนออกมาขายส่วนหนึ่งของรังต่อก็จะเก็บเอาไว้เพื่อทำรังเสริมทำให้สามารถเก็บผลผลิตได้รังละ 2-3 รอบนะคะจะเคยได้ผลผลิตเพียงแค่ครั้งเดียวอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็ลดการสูญพันธุ์ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ต่อหัวเสือไม่เพียงพอขายผลผลิตลูกต่อเท่านั้นนะคะ ยังสามารถนำรังต่อที่เป็นรังต่อร้าง
ครับ
รังต่อเปล่าๆเนี่ยนะไปขายส่วนใหญ่เขาก็เอาไปประดับบ้านหรือบางคนเขามีความเชื่อส่วนบุคคล ว่าชื่อรังต่อไงเขาก็เชื่อว่าจะช่วยต่อเงินต่อทองต่อโชคลาภนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ช่วยสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคนที่เขามีอาชีพนี้ได้สู้ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 กันต่อไป
ผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะน้องๆถ้าเกิดดูอยู่นะต้องเตือนเอาไว้นะครับว่าอย่าไปตัวเปล่านะฮะ นี่ขนาดเซียนล่าต่อนะเขาต้องมีการสวมชุดกันแบบว่าเต็มรูปแบบเลยหมวกกันน็อกไม่พอนะข้างในเนี่ย นะภายใต้หมวกกันน็อกแล้วนะครับก็ยังมีผ้าในคลุมไว้ต่างหากเลย
คลุมหลายชั้นเลยนะคะ
หลายชั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถูกต่อยเนี่ยนิดเดียวนี่โอกาสเสียชีวิตมีสูงมากเพราะตัวต่อหัวเสือเนี่ยตัวใหญ่มากครับ แต่นี่ฮะในภาคอีสานก็นิยมเลี้ยงกันแล้วก็จำหน่ายเอาไปประกอบอาหารส่วนหนึ่งก็มี ว่าอย่างนั้นนี่นะฮะ